วันนี้สื่อการเมืองก็มีบทสรุปออกมานะคะว่าปัญหาการเมืองนั้นสุดท้ายก็ต้องแก้ด้วยระบอบประชาธิปไตยที่จะต้องให้สิทธิ์กับประชาชนทุกคนให้ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน3ามเสาหลักของประเทศให้เดินหน้าต่อไปได้นะคะและเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจึงต้องมองไปข้างหน้าอย่ากลัวประชาธิปไตยติดตามในข่าวอัปเดตค่ะ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชนเรื่องอยากกลัวประชาธิปไตยข้อเสนอแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองขณะนี้แบ่งออกได้เป็น2แนวทางใหญ่คือ 1. ทางออกแก้ปัญหาด้วยวิธีปกติตามกรอบรัฐธรรมนูญและ 2. ใช้วิธีพิเศษแนวทางที่2นี้มีผู้เสนอหลายรูปแบบแต่มีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกันนั่นคือการยกเว้นไม่ปฏิบัติตามคันลองการปกครองแบบประชาธิปไตย ด้วยเหตุนี้จึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์คัดค้านอย่างกว้างขวางไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ไม่ถูกต้องล้มหลักการประชาธิปไตยระบอบการปกครองสากลนิยมที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าเลวน้อยที่สุดซึ่งถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันจะมีปัญหามีเสียงเรียกร้องแก้ไขปรับปรุงให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นก็ตามแต่ก็ยังมีสภาพบังคับใช้ไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธไม่ปฏิบัติตาม การแก้ปัญหาด้วยวิธีปกตินั้นบทบัญญัติรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนว่าเมื่อยุบสภาผู้แทนร,ราษฎรกรกตต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปขึ้นใหม่เพื่อให้ครบองค์ประกอบอำนาจสเสาหลักมีสภาผู้แทนร,ราษฎรมาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติและลงคะแนนเสียงโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมาทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายบริหาร ซึ่งเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ความขัดแย้งปัจจุบันถือได้ว่ายัางไม่มีเหตุผลความจำเป็นต้องใช้วิธีพิเศษแก้ปัญหาแต่อย่างใดการเลือกตั้งเมื่อสองกุมภาพันธ์ครั้งที่ผ่านมามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ถึง20ล้านคนแสดงให้เห็นชัดเจนว่าประชาชนจำนวนมากสนับสนุนการใช้กระบวนการเลือกตั้งเป็นทางออกแก้ปัญหาความขัดแยงด้งทางการเมืองไม่ใช่วิธีการพิเศษปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและดำารงอยู่ในปัจจุบัน ผูขัดแย้งทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวอ้างมีผู้สนับสนุนทั่วประเทศอยู่เป็นจำนวนมากทั้งที่เปิดเผยและไม่แสดงตัวแต่ก็ไม่มีวิธีใดจะมาใช้อย่างวัดหาประชามาติจากคํำกล่าวอ้างนั้นได้นอกเสียจากการเลือกตั้งการวัดผลที่ได้รับการยอมรับจากการใช้สิทธิอย่างเสรีดังนั้นทุกฝ่ายควรเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินซึ่งเป็นวิธีการที่ดีที่สุดและเป็นที่สุด เนื่องจากทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันการต่อสู้ทางการเมืองทุกวันนี้ดูเหมือนบางฝ่ายหวาดกลัวระบอบทักษิณจึงปฏิเสธการเลือกตั้งระบบทักษิณจะมีอยู่จริงหรือไม่ก็ตามหากฝ่ายใดเห็นว่าระบอบนี้ไม่ถูกต้องชอบธรรมก็ปลุกประชาชนให้ออกมาค่นล้มผ่านกระบวนการเลือกตั้งได้จะหวาดกลัวอะไรก็ตามไม่มีสิทธิ์ใดๆมาปิดกัน้นทำลายการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเว้นวรรคประชาธิปไตยไม่ได้ เด็ดขาด